สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ จองเรียนก้องรักของห่วงก็ บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่า ถ้าพบเรียนอะไรก็จะเอาเรียนนั้น มาลงคลิปนะคะเพราะว่า ไม่ได้มี ที่เก็บไว้แล้วนะคะมีแต่ไปห้ามานะคะคนฝ่าห้ามาเมื่อพบเรียนอะไรที่น่าจะลงคลิปได้ก็นำมาลงนะคะ เป็นการออกตัวเสียก่อนนะคะว่าทำแบบนี้นะคะพอลงคลิปเสร็จก็เก็บสะสมเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญตีได้มาจาก อ่าข้อโทนไม้จากเซเว่นนะคะ ก็ไปเรียนพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบนี่ก็มี ไม้ชม ซอง ซองแบบนะคะคือ แบบแรกที่แถวยาวนะคะหาเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หรือว่าเหรียญหนึ่งสลึงนะคะของพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ แล้วก็ตีสามเหรียญนี้ก็เหรียญห้าสิบสตางค์นะคะก็จัดเจนเลยนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเช่นกันนะคะ ใครที่ยังไม่มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็เหรียญห้าสิบสตางค์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบก็รีบเก็บเอาไว้นะคะเพราะบางทีมันไปปะปนกันหมดนะคะก็ไม่มี เก็บนะคะ ช่องเรียนของเราก็ง่วงพอพบ พอโซ่เดียวกันก็จะเก็บรวบรวมไว้แล้วก็นำมา ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพราะบางท่านยังไม่เก็บนะคะ นี่ก็เป็นเหรียญ เล็กๆนะคะน่ารักน่ารักแล้วก็ยังไม่อยู่เลยนะคะเพราะว่าได้รับอื่นโทนมาจากเซเว่นด้านหน้าก็เป็น พอล่วงรอกาว ภูมิพลอดุลยเดชนะคะเขียนไว้ ชัดเจนนะคะด้านล่างก็เขียนว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ยี่สิบห้าสตางค์ ประเทศไทยนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะด้านหน้าก็พอล่วงรอกาวด้านล่างก็ เขียนไว้ว่าสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสิบสตางค์ต่างเลขไทยเลขอาราบิกนะคะ นี่คำว่าสตางค์อยู่หลังนะคะแล้วก็มี พระเจดีย์นะคะประเทศไทยก็เห็นอยู่นะคะ ถ้าใครมีก็เก็บนะคะเก็บไว้เก็บไว้พอครบทุกปอโซ่แล้วก็สบายใจบอกว่าจง เรียนของเราก็ง่วงก็เก็บเรื่อยๆนะคะ พอทีหลังเราพบเจอกัน เรียนอะไรที่นำมาพูดคุยกันก็สามารถนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันได้นะคะเราเก็บไว้แล้วนี่ตอนเช้ายังไม่รู้เลยนะคะว่าที่นำเรียน อ่าพอโซ่น้อยเรียนอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมก็ขอให้ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแม้จะเป็นเหรียญธรรมดา ไม่ใช่เหรียญแปลกไม่ใช่เหรียญที่หายาก แต่ว่าถ้าไม่หาสะสมไว้ก็กลายเป็นเหรียญหายากได้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ เก็บพศสองพันห้าร้อยหกสิบไว้เหมือนเหมือนกัน เราจะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะสำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ